โกกิเติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ เพิ่มความสุขทุกมื้ออาหารให้กับทุกคนในครอบครัว วันนี้เราจะเข้าครัวทำเมนูมะเขือม่วงกรอบกับซอสซีอิ๊วกระเทียม รับรองทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ เริ่มด้วยใส่มะเขือม่วงหั่นเต๋าลงในภาชนะ โรยด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน พักไว้ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ เตรียมไว้ค่ะ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำเย็นจัด คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ นำมะเขือม่วงที่เตรียมไว้ลงคลุกแป้งแห้งให้ทั่วทั้งชิ้น ต่อด้วยชุบแป้งผสมน้ำ และนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน มาทำซอสซีอิ๊วกระเทียมกันต่อค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ ใส่กระเทียมสับ ผัดจนมีกลิ่นหอม ปรุงรสด้วยพริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และน้ำ ผัดจนกระทั่งส่วนผสมเหนียวข้นแล้วปิดไฟ ใส่มะเขือม่วงทอดกรอบ ใส่งาขาวคั่ว เคล้าให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดใส่ภาชนะ โรยด้วยต้นหอม พร้อมเสิร์ฟค่ะ มะเขือม่วงกรอบกับซอสซีอิ๊วกระเทียม กินได้เพลินๆ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ